สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today ครับ กับผมปาล์มสามบาทห้าบาทนะฮะที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีหรือว่าข่าวตลาดซื้อขายนักเตะถ้ามีบิ๊กดีลก็ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ แน่นอนฮะเดี๋ยวเราคงจะพูดถึงบทสัมภาษณ์หลังเกมนะฮะรวมไปถึงในรายละเอียดในเกมที่เชลซีประเดิมสนามใน FIFA Club World Cup ด้วยการเอาชนะ แอล เอ เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะฮะคว้า สาม คะแนนแรกได้สำเร็จนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดบทสัมภาษณ์สถิติอื่นๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับเชียร์เชลซีสุดมันต้องสิงห์เลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ จริงๆก็มีหลายรสชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น pink เลมอนโซดาบ๊วยเลมอนโซดาก็สามารถที่จะเข้าเซเว่นแล้วก็เลือกซื้อสิงห์เลมอนโซดาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ Shrink ครับ Shrink Magic Sponge เกมจบคราบหมดด้วย Shrink นะครับ อยากรู้ว่าฟองน้ำนี้แตกต่างจากฟองน้ำอื่นๆยังไงนะครับ ลองสั่งซื้อไปใช้งานดูนะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ สิบ แถม สาม นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Line Official ของ Shrink นะครับ ฝากด้วยสำหรับ Shrink Magic Sponge เกมจบคราบหมดด้วย Shrink นะครับ ก็เชลซีครับ ชนะ แอล เอ หรือว่า Los Angeles เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ประตูแรกเนี่ยได้จากเปโดเนโตนาทีที่ สามสิบสี่ นะครับแหมล็อกหลบเกมรับของ แอล เอ นี่หลังหักเลยนะครับ แล้วก็ประตูที่สองเนี่ยมาได้ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายจาก เอนโซ เฟอร์นันเดส และที่สำคัญคือประตูนี้เนี่ยเป็นการแอสซิสต์ของเลียมดีแลบด้วยก็ถือว่าประเดิมด้วยการแอสซิสต์เลยนะครับ ส่วนประตูแรกเนี่ยแจ็คสันก็แอสซิสต์ได้แข่งกันเลยนะคู่นี้นะครับก็ สิบเอ็ด ตัวจริงเชลซีเมื่อวานนี้นะครับ ประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับ แบ็คขวารีสเจมแบ็คซ้ายคูคูเรยาเซนเตอร์ใช้โทซินกับโควิลครับ กลางใช้ไกเซโดกับลาเวีย แนวรุกพาเมอร์ เนโต้แจ็คสัน แล้วก็มาดูเอเก้นะครับ ก็แทบจะเรียกว่าจัดชุดใหญ่เลยสำหรับเชลซีนะฮะพักแค่จริงๆ พักแค่เอนโซตัวเดียวที่เหลือเนี่ยสิบเอ็ด ตัวจริงก็คือเป็นตัวจริงในลีกได้เลยนะครับ โดยที่หลังจากจบเกมครับมาริสกาสัมภาษณ์บอกนี่เป็นผลการแข่งขันที่ดีมากครับในช่วงนี้ของฤดูกาลมันก็เป็นเรื่องปกติที่คุณจะต้องจัดการกับหลายสิ่งที่แตกต่างกัน แต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าฟอร์มการเล่นของทีมเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ขณะเดียวกันมาริสกาก็พูดถึงแฟนบอลในสนามที่น้อยในวันนี้นะครับ จริงๆความจุ เจ็ดหมื่น คนดูแค่ สองหมื่นสองพัน เองนะครับ ถือว่าน้อยมาก เขาบอกบรรยากาศและสภาพแวดล้อมเนี่ยมันค่อนข้างแปลกในวันนี้ครับ สนามแทบจะว่างเปล่าเลย ซึ่งมันทำให้ยากขึ้นสำหรับเราแต่พวกเราไม่สงสัยเลยว่าในนัดหน้าทีมจากบราซิลจะพาแฟนบอลมากมาย ดังนั้นแมตช์หน้าเนี่ยจะต้องเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนนะครับ นัดหน้าจะเจอฟลาเมงโกนะฮะ ขณะเดียวกันมาริสกาก็พูดถึงโคพาเมอร์นะครับ เขาบอกว่าหลังจากเกมนัดชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย เขาบอกความรู้สึกว่าเขาเบื่อหน่อยๆเวลาที่ช่วงต้นเกมต้องรับบอลเฉยๆแทนที่จะได้ลองทำอะไรที่แตกต่างออกไปผมเลยบอกเขาว่านายสามารถเล่นในแบบของนายได้ตั้งแต่นาทีแรกเลย ทำไมนายถึงรอนะครับเราขอให้เขาทำแบบนั้นเพราะเรามีความสุขที่เขาทำแบบนั้นโคพาเมอร์เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราและเป็นนักเตะระดับท็อปพูดง่ายๆว่าคือปล่อยให้โคพาเมอร์เนี่ยเล่นแบบอิสระมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็มาริสกาพูดถึงการแข่งขันกันของดีแลบกับแจ็คสันนะฮะ เขาบอกใช่ครับผมพอใจอย่างมากผมเห็นว่านิโก้เนี่ยจะตอบสนองอย่างไรเขาเคยแข่งขันกับมาร์คกิลครับที่ยังเด็กมากตลอดทั้งฤดูกาลทั้งสองคนต่างเป็นกองหน้าหมายเลขเก้าที่ดีทั้งคู่นะครับ นอกจากนี้มาริสกาก็พูดถึงดีแลบเขาบอกว่าแน่นอนครับผมพอใจกับฟอร์มของเขาสิ่งที่ดีเกี่ยวกับเลียมก็คือเขารู้ว่าพวกเราต้องการเล่นในรูปแบบไหนดังนั้นเนี่ยกระบวนการปรับตัวจึงค่อนข้างเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ส่วนเลียมดีแลบก็ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากสำหรับผมครับตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่ที่นี่การได้ลงเล่นแล้วก็มีส่วนร่วมตั้งแต่นัดแรกนะมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมทุกคนต้อนรับผมอย่างดีมากๆผมเพิ่งซ้อมไปไม่กี่ครั้งเองครับและผมก็รอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลงซ้อมมากกว่านี้ นอกจากนี้ดีแลบก็พูดถึงการแอสซิสต์ให้กับเอนโซนะครับเขาบอกว่ามันสำคัญมากที่สามารถช่วยทีมได้แต่ผมก็อยากยิงประตูให้ได้เหมือนกัน แล้วก็ดีแลบก็พูดถึงการแข่งขันกับแจ็คสันนะครับเขาบอกการแข่งขันในตำแหน่งเป็นสิ่งที่ดีเสมอครับนี่แหละคือฟุตบอลครับและนี่คือสโมสรที่น่าทึ่งคุณต้องใช้การแข่งขันนั้นเป็นแรงผลักดันให้กับตัวเอง ขณะเดียวกัน เมื่อวานนี้มาเทียบกันหน่อยนะแจ็คสันกับดีแลบใครเจ๋งกว่ากันก็สถิติเนี่ยแจ็คสันลงเล่นหกสิบสี่นาทีครับดีแลบลงเล่นยี่สิบหกนาทีสัมผัสบอลแจ็คสันยี่สิบหกครั้งดีแลบแค่สิบสี่ แอสซิสต์เท่ากันหนึ่งครั้งครับสร้างโอกาสแจ็คสันสามครั้งดีแลบสองครั้ง แล้วก็สร้างโอกาสสำคัญหนึ่งครั้งเท่ากันโอกาสยิงแจ็คสันสองครั้งดีแลบนี่ศูนย์ครั้งเลยนะครับจ่ายบอลแม่นยำครับเป็นดีแลบที่มากกว่าครับก็ ดีแลบเนี่ยหกจากแปดครั้ง แจ็คสันสิบสามจากสิบสี่ครั้งขออภัยแจ็คสันมากกว่านะดวลบนพื้นชนะเนี่ยแจ็คสันดีกว่านะครับสามจากห้าครั้งส่วนดีแลบ ทั้งสามครั้งไม่ผ่านเลยก็ฟุตม็อบเนี่ยให้แจ็คสัน แปดจุดหนึ่ง ส่วนดีแลบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะส่วนสถิติเนโต้ครับเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับลงเล่นเก้าสิบนาทีหนึ่งประตูครับดวลบนพื้นชนะแปดจากสิบครั้งเลี้ยงบอลผ่านห้าจากเจ็ดครั้งยิงตรงกรอบหนึ่งจากสองครั้งครับยิงบอลแม่นยำ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เปิดบอลแม่นยำสามจากเจ็ดครั้ง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองคะแนนจากฟุตม็อบ เก้าจุด ศูนย์ ขณะเดียวกันนะครับก็ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเรื่องของจอห์นโอบิมิเกลยังออกมาพูดถึงโอซิมเฮนอีกนะฮะก็บอกเราต้องการใครสักคนที่เข้ามายิงประตูและจบสกอร์จากโอกาสที่มีให้ได้แต่เห็นได้ชัดว่าดีแลบไม่ใช่คนที่แฟนๆต้องการทุกคนรู้ว่าแฟนๆอยากได้ใครครับแฟนๆอยากได้โอซิมเฮนมาร่วมทีมแต่เราไม่ได้เขามานะครับโอ้โหนี่ โคตรชงนะไปเป็นเอเย่นไปมิเกลนะฮะขณะเดียวกันเมื่อวานข่าวใหญ่นะในเลอกิฟส์มีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ติดต่อกับโอลิมปิกลียงเพื่อหวังที่จะดึงตัวมาลิกโฟฟาน่ามาร่วมทีมโดยปีกทีมชาติเบลเยียมวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เนี่ยมีค่าตัวประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรก็ตีว่าประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับซึ่งออนสตีนเทียร์หนึ่งก็รายงานนะครับบอกว่าเชลซีได้สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวโฟฟาน่าปีกของลียงนะครับโดยเชลซีสนใจปีกทีมชาติเบลเยียมวัย ยี่สิบ ปีเขาเป็นหนึ่งในหลายตัวเลือกที่สโมสรกำลังพิจารณาและกำลังดำเนินต่อไป ขณะที่โรมาโน่ก็รายงานคล้ายกันบอกว่าเชลซีพิจารณาเจมี่กิตเทนเป็นเป้าหมายสำคัญลำดับต้นๆในตำแหน่งปีกหลังจากมีการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวไปแล้วทางสโมสรสอบถามถึงลียงเกี่ยวกับโฟฟาน่านะครับแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆที่เหลือเนี่ยก็มีบทสัมภาษณ์ของไกเซโดพูดถึงการย้ายทีมของฟลอเรนเวียตครับผมว่าผมไม่รู้เลยครับว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายแพงขนาดนั้นนะครับ มันก็ดีนะครับที่ค่าตัวของเวียตอาจจะแพงกว่าผมหนึ่งล้านปอนด์มันเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน ขณะที่ไกเซโดให้สัมภาษณ์เรื่องดีแลบครับเขาบอกว่าพวกเรามีความสุขมากที่ได้เขามาร่วมทีมครับเขาเป็นนักเตะระดับท็อปครับเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างดังนั้นเนี่ยเรามีความสุขมากเขาซ้อมกับเราได้ดีจริงๆครับคุณสามารถเห็นได้จากคุณภาพในตัวเขาและพวกเราจะทำประตูได้มากมายกับนักเตะที่มหัศจรรย์คนนี้ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็สรุปแล้วตกลงเปโดเนโต้เป็น Man of the Match นะฮะยืนยันนะฮะ ก็ด้วยฟอร์มด้วยทำประตูด้วยก็เลยเป็น Man of the Match นะครับส่วนข่าวตลาดซื้อขายนักเตะอื่นๆนะผมอัปเดตให้เพิ่มเติมจะได้รับฟังไปเลยทีเดียว นะครับก็บุนโดเดปอร์ติโวรายงานว่าโจลาปอต้าเนี่ยนะครับอนุมัติ ในการเซ็นสัญญากับนิโก้วิลเลียมแล้วก็ไฟเขียวให้บาร์เซโลนาเริ่มต้นในการเจรจากับนิโก้วิลเลียมนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะมีรายงาน เอ่อเพิ่มเติมนะครับตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ย เรื่องของ อาร์เซนอลนะครับก็มีรายงานว่า ทางอังเดรเบอร์ต้านะครับซึ่งเป็น Sporting Director ของอาร์เซนอลเนี่ย นะครับ ก็เตรียมที่จะทุ่มเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์แก้ไขในปัญหาเกมรับของทีมเดี๋ยวต้องรอดูว่าอาร์เซนอลจะทำอย่างไรเพราะมีข่าวยาคุบ คิวีอเนี่ย ก็อาจจะย้ายออกจากทีมไปรวมไปถึงมีรายงานเรื่องของคีแดนเทนี่อะไรเนี่ยพวกนี้ก็มีโอกาสจะย้ายออกไปนะครับอีกคนหนึ่งที่มีข่าวกับอาร์เซนอลก็คือโจเรลฮาโต้แต่ตีไว้เป็นลือก่อนนะฮะที่เหลือเนี่ย นะครับก็มีข่าวยูเว่จะขายผู้เล่นแปดคนออกจากทีมครับเพื่อคว้าตัวเกลเคเรสแปดคนมีใครบ้างครับวลาโฮวิชดักลาสลุยลอยเคลลี่เอมบันกูล่ามิลิกเปริน รูกานี่แล้วก็คอสติชนะครับนี่คือผู้เล่นที่จะ ขายออกจากทีม เบนจาคอบรายงานเรื่องเอเวอร์ตันครับสนใจจะดึงไคลวอลเกอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะโดยที่มีข่าวว่านักเตะก็อาจจะย้ายจากทีมเช่นกันนะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนครับสำหรับข่าวที่นำมาฝากกันนะครับส่วนใครยังไม่ได้ชมไลฟ์หลังเกมฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้วันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ